สวัสดีค่ะ Good News เรื่องดีๆเพื่อสังคมในวันนี้ค่ะ เครือเจริญโภคภัณฑ์ พร้อมคณะผู้บริหาร ซี พี ร่วมกับคณะผู้บริหาร บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม สาม สนามบิน จำกัด ตั้งเป้าขับเคลื่อนไทยสู่ สี่จุดศูนย์ เชื่อมภาคตะวันออกให้เป็นหนึ่งเดียวกับกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ซี อี โอ เครือ ซี พี มั่นใจรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน คือหัวใจของ อี อี ซี ขับเคลื่อนไทยสู่ สี่จุดศูนย์ เชื่อมภาคตะวันออกให้เป็นหนึ่งเดียวกับกรุงเทพและปริมณฑล สร้างผลตอบแทนทางสังคมมหาศาล พร้อมเดินหน้าโครงการหลังรฟท.ส่งมอบที่ดิน นายสุภชัยเจียรวนนท์ ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์กล่าวว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน คือหัวใจของ อี อี ซี ถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของระบบเศรษฐกิจที่จะช่วยให้ประเทศไทยก้าวสู่ยุค สี่จุดศูนย์ และจะเชื่อมโยงเพิ่มศักยภาพให้ฉะเชิงเทรา ศรีราชา พัทยา ระยอง ให้เป็นส่วนหนึ่งของกรุงเทพและปริมณฑล ซึ่งจะผลักดันให้เกิดการพัฒนาเมืองแห่งอนาคต หรือ Smart City อีกด้วย ถือว่าเป็นการมองการไกลและพัฒนาจากจุดสำคัญ ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในอนาคต เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ แล้วกลับมาพบกับ Good News ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ